ผมจะรับพนักงาน นะครับ
ของบริษัทใหม่นี้
มาก็เคย ถึงวันที่เก้าเนี่ยนะวันนี้เนี่ยที่ออฟฟิศผมเสร็จแล้ว
ฮะ ครับ
นะครับแต่ไม่มีพนักงานเลยมีผมคนเดียวห้าร้อยตารางเมตร
แต่งออฟฟิศไว้แล้ว
แต่งแล้วเสร็จเลยมีพนักงานคนเดียว
อืม
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ที่ชั้นอิสระ
ครับ
สองที่เพชรบุรีตัดใหม่
ครับ
ครับ
เมื่อบริษัทเปิดขึ้นมาพบมีผมคนเดียวผมต้องการหุ้นพนักงานชุดแรกที่ผมต้องการคือพนักงานที่เป็นหุ้นส่วนในอนาคตเดี๋ยวผมจะรับสมัครพนักงานจากที่มาสมัครเข้ามาเนี่ย ถ้ากี่คนก็ตามผมจะคัดให้ให้ที่ให้ให้ให้เอซี่ช่วยผมคัดเหลือเก้าสิบเก้าคนแล้วผมจะมาคัดเองเหลือเก้าคนงั้นผมจะรับ
ฮะ อ๋อมีเวลาเก้าปี
อ่า
พนักงานชุดแรกเก้าคน
เก้าคนเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะรับมาเลย
เปิดตัววันที่เก้า
อ่า
ฮะเก้าคนนี้ในอนาคตน่าจะเป็นหุ้นส่วนด้วย
อืม
ไม่ใช่น่าจะฮะเป็นนโยบายเลยว่าผมจะให้คุณเป็นหุ้นส่วนส่วนมากน้อยไม่ได้ซีเรียสคือผมว่าเด็กวัยรุ่นน่ะถ้าเกิดเขามีมีความรู้สึกว่าเขาอยากเดินตามรอยผมเขารู้สึกชื่นชม
ครับ
ในตัวผมสมมติเขาชอบผม
วุฒิอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่จำเป็นฮะอะไรก็ได้ไม่ต้องมีตังค์แต่ถ้าเกิดคุณ
ไม่จำกัดวุฒิ
มีความคิดตรงกับผมคุณลองมาทำงานผมแล้วผมให้คุณเป็นหุ้นส่วนจะน้อยจะมากไม่เป็นไร
ฮะ
อืม
แต่อย่างน้อยคุณเข้ามาผมนี่อุดมเดียวกันคือข้างหน้าเราอยากจะทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคุณวัยรุ่นงั้นคุณก็สมัครเข้ามา
อืม
กำไรของบริษัทนี้สมมุติในอนาคตนะทำมันทำไปแล้วมันกำไรได้มาจะเอาไปทำอะไรครับ
ครับ
เอาไปแบ่งกันเก้าคนกับหนึ่งเป็นสิบ
อ๋อไม่ไม่ไม่เคยเคยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งผมจะเข้า
สมมุติกำไรมาร้อยบาท
ครึ่งหนึ่งผมจะบริษัทเข้ามาที่มูลนิธิที่ผมจะตั้งขึ้นใหม่ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนี้ก็สำหรับพนักงาน หลายๆคนของบริษัทไม่ใช่แล้วรวมทั้งคือผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยครอบครัวผมต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ในส่วนของครึ่งหนึ่งแต่ครึ่งหนึ่งผมยกให้บริษัทยกให้มูลนิธิไปเลย
ของบริษัท ครับ มูลนิธิเกี่ยวกับอะไรครับที่จะตั้ง
ก็อยากอยากจะทำเรื่องการศึกษาและสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็กลับไปที่ทำไมผมต้องทำโรงเรียนเพราะทุกอย่างเวลาเราจะทำอะไรมันต้องอยู่ที่ความคิดเราใช่ไหมอยู่ที่ผมไปทำนู่นทำนี่ผมมีความเชื่อว่าการศึกษาสำคัญที่สุดสำหรับ
ครับ
การอยู่รอดในอนาคตที่จะต้องแข่งขันกันในในทางธุรกิจถ้าเกิดเราไม่มีการศึกษา
อืม
เราหาเงินไม่ไม่ได้เราก็เป็นหนี้แล้วจะไปใครช่วยเรามันก็แก้ปัญหาไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยอยากจะทำแต่แต่ก็อย่าไปคาดหวังกับผมว่าผมไปทำให้การศึกษาดีขึ้น นะหรือว่าผมจะไปทำให้สิ่งแวดล้อมลดลงร้อนขึ้นมันคงไม่ใช่อย่างนั้น คือผมทำดีกว่าไม่ได้ทำอ่ะ
ครับ
นะแต่ว่าอย่าไปคาดหวังผมพูดเดี๋ยวผมไม่ได้สามารถรับภารกิจอันนี้อันนี้เป็นภารกิจที่แม้กระทั่งรัฐบาลยังทำแล้วไม่ได้ดีแต่แต่ผมคิดว่าผมช่วยได้นิดนึง
อืมพอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำ
นะในฐานะที่ผมพอ พอมีมากนะแล้วก็เหลือเหลือเหลือที่ผมคิดว่าผมพอแล้ว
ครับ
นะเวลาเก้าปีนี้ผมจะเอาเวลาส่วนนี้คือนอกจากเงินอย่างเดียวถ้าผมเอาเงินมาให้ไปแล้วมันก็หมดแล้วแป๊บเดียวใช่ไหมผมเอาเงินก้อนหนึ่งมาเป็นทุนแล้วผมยินดีที่จะมาทำตรงนี้อีกเก้าปีก่อนที่ผมจะปลดเกษียณเพื่อให้ตรงนี้เกิดผลออกมาพอสมควรแล้วมันไม่จบแค่นี้ฮะหลังจากผมปลดเกษียณแล้วตรงนี้มันอาจจะเป็น
ไปต่อ
มันสามารถไปของมันเองได้ตลอดไปหรือ
บริษัทนี้ใช้ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยผมคิดว่าเริ่มต้นผมจะใช้เงินทุนห้าร้อยล้าน
โอ้โหไม่ใช่เล็ก
สำหรับการตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาแล้วก็ไอ้เก้าคนนี้เข้ามาสุดท้ายเดี๋ยวจะมีเข้ามาแล้วเก้าร้อยห้าร้อยล้านเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เราทำเองอีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าถ้าผมเห็นใครมีไอเดียดีๆที่บอกว่าเสนอเข้ามาเราเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือว่าไปเห็นแล้วคิดว่าได้เราจะเข้าไปถือหุ้นแต่ไม่ได้เทคโอเวอร์นะผมจะไม่มีนโยบายว่าไปถือหุ้นเขาเยอะๆแล้วสุดท้ายเป็นของผมไม่เอาเด็กครับผมจะถือหุ้นไม่เกิน
ครับ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สิ่งที่ผมต้องการคือเข้าไปถือหุ้นบางคนต้องการเงินบางคนต้องการโอกาส
ครับ
บางคนต้องการเราไปช่วยเรื่องบริหารต้องการ marketing คือไม่เหมือนกัน
ๆครับ
แต่ผมไม่ต้องการเป็นเจ้าของ
อืม
ทำแล้วสุดท้ายดีแล้วคุณก็ทำต่อปีหนึ่งคุณก็แบ่งกำไรมาให้ผมผมก็แบ่งครึ่งหนึ่งไปให้คุณหนึ่งผมก็เติมเข้าไปในนี้
อืม
พนักงานของผมก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งผมไม่ได้ทำเพื่อสังคมอย่างเดียวทำเพื่อเป็นตัวอย่างเดียวแล้วพนักงานผมก็แย่ ผมจะบอกที่ผ่านมาผมต้องยอมรับเลยว่าผมทำเพื่อบริษัทแล้วก็ตัวเองเยอะพอสมควรแล้ววันนี้ผมอยากจะทำสามส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งก็เพื่อหุ้นส่วนด้วยแน่นอนทุกคนที่มาหุ้นกับเราคนที่มาทำงานเราลูกน้องในส่วนหนึ่งเคยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็ผู้กำขำนะตอนนี้บิลเกตเขาก็ชวนมหาเศรษฐี
อืม
นะพอดีผมไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีผมมีเงินแค่ตึกเดียวใช่ปะแต่มันเป็นตัวอย่างก็เหมือนกับผมผมผมต้องพูดแบบไม่อายเลยเพราะว่ากำลังเลียนแบบ นะคือคนเราเลียนแบบสิ่งที่ดีๆไม่ต้องอายใช่ไหม
ครับ
เลียนแบบแต่ว่าคือผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นแหละแต่ผมมีเงินที่เดียวแต่ผมว่าผมมีเวลา ผมมีความคิดที่ดีๆผมก็มาทำในส่วนนี้ข้างหน้าผมทำมาเยอะแล้วสามสิบกว่าปีแล้วนะอายุสิบเจ็ดทำงานยี่สิบเอ็ดผมก็ทำธุรกิจแล้วนะอันนี้ห้าสิบเอ็ด สามสิบปีเต็มๆแล้วอีกเก้าปีผมอยากทำเพื่อสามส่วนนี้
คำถามสุดท้าย